สวัสดีค่ะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมอ๋อมแอ๋มนะคะ เลิกงานแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เข้าบ้านเลยนะคะ พอดีมาติดฟิล์มให้ลูกค้าต่อที่ร้านนครเมี่ยงปลาเผานะคะ ร้านนี้แนะนำเลยค่ะ ปลาเผารสแซ่บเขาเรียกอะไรนะ น้ำจิ้มรสเด็ดใช่ไหมคะเจ๊น้ำจิ้มรสเด็ดน้ำจิ้มสามรสค่ะ มาอุดหนุนได้นะคะ อยู่ที่ซอยสตางค์ของเรานี่เองนะคะ แล้วก็อีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ไหนนะคะเจ๊
ซอยสุพรรณ
ซอยสุพรรณนะคะ ปลาเผาอร่อยอร่อยนะคะ ปลาเผาสดทุกวันแล้วก็น้ำจิ้มเด็ดมากขอบอก กินจนติดใจเลยจ้า เดี๋ยวขออนุญาตติดฟิล์มก่อนนะคะ
ติดฟิล์มไปด้วยโฆษณาไปด้วยหิวข้าวยังอ่ะติดติดเอ้ย
ตินหิวข้าวไหม ไปนอนกับแม่เก๋
เออเดี๋ยวก็ไปส่งเดี๋ยวปู่ก็ไปส่ง
เรียบร้อยค่ะฮะเปิดไฟอะไรอ่ะ